ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่3ในการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ก็ขอพูดแต่ละอย่างแต่ย่อแต่พระสูตรจะยาว เมื่อคืนนี้พระสูตรสั้นไปหน่อยนะ เพราะฟังพระสูตรเพลินดี บางคนฟังไปฟังไปก็เข้าฌานครอก เพลินความจริงพระสูตรมีความสำคัญมากเพราะเป็นเรื่องของตัวอย่างเป็นบุคคลตัวอย่าง วันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ให้รู้จักการฝึกสมาธิใช้กำลังไม่ต้องมาก เพราะกำลังฝึกสมาธิในความจริงไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากไม่ต้องใช้กำลังมากนัก เพราะสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ให้ใช้แค่อารมณ์เป็นสุข แล้วก็ฝึกโดยเฉพาะจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งให้มีการทรงตัวให้ได้การทรงตัวเรียกว่าฌาน ถ้าอารมณ์ทรงตัวสมาธิแบบนั้นอย่างภาวนาว่าพุทโธ พอได้เวลาปั๊บหายใจเข้าใจออกมันบังคับเองว่าภาวนาว่าพุทโธอย่างนี้ที่เป็นการทรงฌาน วันนี้ก็ขอแนะนำเฉพาะจุดของพุทโธ ในเบื้องต้นนะ และเบื้องปลายอาจจะแนะนำในการจบของการเจริญกรรมฐานก็ได้สุดแล้วแต่เวลาและไม่แน่นอนนัก เพราะว่าคำว่าพุทโธมีความสำคัญมาก แต่ว่าการภาวนาบรรดาญาโยมพุทธบริษัท อาตมาไม่กะไม่เกณฑ์ไม่บังคับใครนะ ถ้าท่านผู้ใดภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง มีการคล่องตัวดีแล้ว แล้วก็มีการทรงตัวดีจิตใจเรียบหมายความไม่สะดุด แล้วก็มีอารมณ์แจ่มใสให้ภาวนาอย่างนั้นไม่ต้องเปลี่ยน คำว่าพุทโธนี่หมายถึงพระพุทธเจ้า ท่านจะภาวนาว่าพุทโธหรือภาวนาอย่างอื่นก็ตามใจ ผลที่จะเหมือนกันก็คือว่าก่อนภาวนาเรานึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง อย่างทุกคนที่ฝึกมโนยิธิภาวนาว่านะมะพะทะ ขณะที่ภาวนาว่านะมะพะทะเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้า บางท่านก็เห็นพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้แม้แต่ภาวนาว่านะมะพะทะก็เหมือนพุทโธคือนึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง หรือบางท่านภาวนาสัมมาระหังบ้างอิติสุกโตบ้างยุบหนอพองหนอบ้างทุกอย่าง จะภาวนาว่ายังไงก็ตามถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นพุทธานุสติเหมือนกันหมดอานิสงส์เหมือนกัน นึกคำว่าพุทโธดียังไง ก็เห็นจะไม่ต้องอธิบายมากเดี๋ยวค่อยคุยกัน แนะนำวิธีปฏิบัติกันก่อนวิธีปฏิบัติก็ขอได้โปรดไม่ต้องเครียด เอาอย่างนี้นะธรรมดาญาโยมพุทธบริษัทที่มีเวลาน้อย ให้ใช้การบังคับใจตัวเอง ครั้งละไม่เกิน10 รอบ คำว่า10 รอบหมายความให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธเป็น1 รอบ เรื่องหนึ่งจบ อย่างนี้ไม่เกิน10ใช้ได้ แต่การที่ว่าบังคับไม่เกิน10นั้นต้องบังคับให้ทรงตัวจริงๆหมายความว่าเวลานี้เราต้องการจะภาวนา เราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ก็บังคับใจว่าหายใจเข้าเรานึกตามว่าพุทธ หายใจออกนึกตามว่าโธ แต่ว่าเวลาให้ใจตามสบายอย่าบังคับลมหายใจ ทำอย่างนี้คิดว่าเราจะทำครั้งนี้เป็นแค่10 รอบคือว่า10 ครั้งพุทโธ10 หน ในขณะที่เราจะภาวนาพุทโธ10 หนนี้เราจะไม่ยอมให้อารมณ์จิตคิดถึงอย่างอื่นเลย ถ้าบังเอิญ <coughs> ถ้าบังเอิญจิตคิดฟุ้งซ่าน <coughs> ก่อนที่นึกถึงจบ10 ครั้ง ก็เริ่มต้นใหม่ให้เข็ด ถ้าท่านทำอย่างนี้ทุกคนก่อนหลับนึกภาวนาว่าพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ หรือว่าจะภาวนาอย่างอื่นก็ได้แค่10 ครั้งให้ทรงตัวจริงๆแล้วก็ปล่อยจิตคิดไปเรื่อยตามเรื่องตามราวไป ถ้าเวลาตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกจากที่นอน นอนแบบนั้นภาวนาอย่างนี้10 ครั้งรู้ลมหายใจเข้าออกด้วย ทำอย่างนี้ทุกวัน อย่างช้าไม่เกิน3 เดือน กำลังใจของทุกท่านจะเป็นกำลังใจของผู้ทรงฌาน นั่นหมายความว่าจิตจะทรงสมาธิได้ดี <coughs> แต่ในการทรงสมาธิจะนานหรือไม่นานนั้นไม่สำคัญอย่าไปเร่งรัดเกินไป ถึงแม้ว่าจิตจะทรงสมาธิได้ไม่นานคำว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน ถ้าว่าจิตว่างจากอารมณ์อื่นจิตจะนึกถึงพุทโธขึ้นมาทันที <coughs> โดยที่เราไม่ต้องบังคับ อย่างนี้ที่ผู้ทรงฌาน ถ้าเป็นผู้ทรงฌานแบบนี้ดีแบบไหน ก็ต้องขอนำตัวอย่างมา ตัวอย่างที่จะนำมานี่ไม่ใช่ผู้ทรงฌาน <coughs> เป็นคนที่มีบาปมาก แต่ได้ว่าก่อนจะตายคิดถึงพระเจ้านิดเดียว ก็ตายแล้วไปสวรรค์ จากสวรรค์จะได้ต้องลงอเวจีเป็นต้น แต่ก็ไม่ทันจะลงเพราะพบองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบัน เลยตัดความชั่วทั้งหมดไปเลย <coughs> นี่เป็นเรื่องย่อก็จะเล่าสู่กันฟังแต่ไม่ใช่เรื่องมัตตกุณลีเทพบุตร มัตตกุณลีเทพบุตรนั้นท่านไม่เคารพพระพุทธศาสนาจริงแต่เขาไม่ได้ทำความชั่ว เขาไม่ได้ทำบาป แต่รายนี้ไม่เคารพพระพุทธศาสนาด้วย และก็ไม่เคารพทุกๆศาสนา สำหรับมัตตกุณลีเนี่ยเขาไม่เคารพพระพุทธศาสนาแต่เคารพศาสนาพราหมณ์ เพราะพ่อเป็นอาจารย์สอนวิชาของพราหมณ์ แต่รายนี้ยิ่งกว่านั้นไม่เคารพพระพุทธศาสนาด้วยไม่เคารพทุกศาสนา แล้วก็กลั่นแกล้งคนที่บำเพ็ญตนบำเพ็ญบุญในพุทธศาสนาอีกด้วย ฟังตัวอย่างต่อไปนะ พระสูตรนี้ความจริงถ้าอ่านตามพระไตรปิฎกก็ไม่พบแต่มามีมาในปกิณกะ ในพระสูตรต่างๆคือว่าตามที่ในพระสูตรที่เขาเราเรียนกันไม่ใช่เฉพาะในพระไตรปิฎกอย่างเดียวแต่ตามบาลีที่ในพระไตรปิฎกไม่ได้บันทึกไว้แต่พระอรหันต์บันทึกไว้ต่างหากมีอยู่ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่ง ปรากฏว่ามีบุคคลคนหนึ่ง แต่ชื่อในสมัยมนุษย์เป็นชื่ออะไรอาตมาก็ลืมหรืออาจจะไม่ลืมก็ได้นะจำไม่ได้ แต่ว่าตอนนั้นเขาเป็นเทวดามีนามว่าสุปฏิทิตะเทพบุตร ก็เรื่องราวก็เกิดขึ้นไม่นานนัก เกิดขึ้นในสมัยเมื่อพระพุทธเจ้าก็ได้ขึ้นไปโปรดพุทธมารดานี่เอง 2,000 ปีเศษนะ 2,500 ปีเศษ ก็เป็นว่าในสมัยนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟันไปทับที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์ ก็ตั้งใจจะเทศโปรดพุทธมารดาเป็นการสนองคุณความดีของมารดาที่สงเคราะห์พระองค์ เมื่อพระองค์ประทับอยู่นั่นแสดงความประสงค์พระอินทร์ก็ ไปเชิญพระพุทธมารดามาที่อยู่ชั้นดุสิต แต่ความจริงพุทธมารดาท่านเป็นเทพบุตรคือเป็นผู้ชาย ว่าจากเป็นผู้หญิงเนี่ยตายจากความหญิงแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรเป็นผู้ชาย เพราะว่าท้องของบุคคลผู้ใดที่พระพุทธเจ้าเกิดท้องนั้นคนอื่นไม่ควรจะเกิดซ้ำซ้อนท้อง นั้นท่านจึงไปเกิดเป็นเทพบุตร ว่าท่านเทพบุตรผู้เป็นพุทธมารดามาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็แสดงพระธรรมเทศนาคือเทศอภิธรรม ขณะที่พระพุทธเจ้าเทศอยู่เทวดาส่วนใหญ่ในดาวดึงส์ก็มาฟังมาก แต่ว่าคำว่ามากก็ยังไม่ถึงว่าหมดเพราะเทวดาบางท่านก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าเสด็จก็มีเพราะยังใหม่มากเพราะเพิ่งถึง เวลานั้นก็มีเทวดาองค์หนึ่ง ชื่อจริงๆบาลีก็ไม่ได้บอก เขียนไว้แต่เพียงว่าบอกจริยาของท่าน ท่านให้ชื่อตามบาลีว่าอากาศจารีเทพบุตร ก็เรียกว่าเทวดาแต่เทพบุตรที่เที่ยวไปในอากาศ ถ้าเทวดาองค์นี้เมื่อฟังเทศจากพระเจ้าครู่หนึ่งพอเป็นที่พอใจ ก็เหาะไปตามวิมานต่างๆประกาศว่าพ่อเอ้ยแม่เอ้ยใครเป็นเจ้าของวิมานนี้บ้าง เวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาเทศโปรดที่บรรดุกพลศิลาอาสน์ ขอทุกท่านไปฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ เพื่อต่อบุญบารมี เป็นว่าเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีเมื่อทราบต่างองค์ต่างก็รีบมา แต่ว่าเทวดานี้เหาะไปถึงวิมานวิมานหนึ่ง ปรากฏว่าวิมานนั้นมีสภาพเศร้าหมองมาก เครื่องทิพย์เศร้าหมอง ดูเครื่องแต่งตัวของเทวดาที่เป็นเจ้าของวิมานก็เศร้าหมอง <coughs> มองไปดูอีกทีที่รักแร้มีเหงื่อ ตามธรรมดาถ้าเครื่องทิพย์เศร้าหมองก็ดี ที่รักแร้มีเหงื่อก็ดีแสดงว่าเทวดาองค์นั้นจะต้องจุติ คำว่าจุติคือเคลื่อนไปไปจากเทวดาจะไปเกิดที่ไหนยังไม่ทราบ เมื่อท่านอากาศจารีเทพบุตรเห็นนั้นก็ประกาศเขาเรียกว่าคุณใครเป็นเจ้าของวิมานนี้ <coughs> อันนี้คอแย่หน่อย ว่าใครเป็นเจ้าของวิมานนี้เวลานี้พระพุทธเจ้ามาเทศโปรดที่บรรดุกพลศิลาอาสน์ เนี่ยตัวท่านเองทำไมไม่ไปฟังเทศต่อบุญบารมี อีกไม่ช้าไม่นานอีกไม่เกิน7 วันนี้ท่านจะต้องจุติจากความเป็นเทวดาแล้ว เพราะเวลานี้เครื่องทิพย์ของท่านเศร้าหมอง เหงื่อไหลจากรักแร้ท่านจะต้องตายภายใน7 วัน <coughs> ทำไมไม่ไปสั่งสมบารมีมันดีขึ้นต่อบุญบารมีใหม่ เวลานั้นถ้าจะของเมาความเป็นทิพย์ เพราะว่าการตายของท่านจากความเป็นคน ท่านไม่ใช่นักบุญท่านเป็นนักบาป แต่ก่อนจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิดเดียวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนหลัง เป็นว่าเจ้าของวิมานฟังแล้วก็ตกใจมองดูเครื่องทิพย์เห็นเศร้าหมองจริง ดูที่รักแร้มีเหงื่อจริงก็สะดุ้งตกใจกลัวคิดว่าเราตายแน่ นี่เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีถ้ามีร่างกายเป็นทิพย์ถ้ามีใจเป็นทิพย์ ถ้าท่านจะเคลื่อนจากที่นั่นท่านจะไปเกิดที่ไหนเพราะอาศัยกรรมอะไรท่านทราบ นั่นสุปฏิทิตาเทพบุตรจึงมองคิดพิจารณาดูตัวเอง <coughs> ว่าเราจะต้องจุติภายใน7 วัน ถ้าเราจะจุติจากความเทวดาแล้วเราจะไปไหน ก็ทราบจากกำลังใจที่เป็นทิพย์ ว่าเราจะต้องลงอเวจีมหานรก สิ้นเวลาหนึ่งกับ พ้นจากอเวจีมหานรกแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารอีก4 ขุมเวลาไม่แน่นอน หลังจากนั้นก็ต้องว่านรกทั้ง8 ขุมจากอเวจีขึ้นมาถึงขุมที่1ผ่านนรกบริวารขึ้นมาเรื่อย หลังจากนั้นมาจากนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องเข้ายมโลกีนรกอีก10ขุม เมื่อผ่านยมโลกีนรก10ขุมแล้วก็ต้องเข้าแดนเปรตอีก12จำพวก พ้นจากเปรตก็มาเป็นอสุรกาย พ้นจากอสุรกายก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน พอจะสิ้นสุดภาวะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เกิดเป็นกา500ชาติ เป็นแร้ง500ชาติ เป็นสุนัขบ้า500ชาติ หลังจากนั้นก็มาเป็นคนง่อย500ชาติ ที่เป็นคนง่อยก็เพราะว่าอาศัยที่ตัวเอง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโทษปาณาติบาต <coughs> แล้วก็มาเป็นคนหูหนวก500ชาติเพราะอาศัยกฎของกรรม เวลาที่เขาคุยกันด้านธรรมะธรรมโมบ้างฟังเทศฟังธรรมกันบ้างฟังพระสวดบ้างแกล้งเอาเสียงกลบส่งเสียงดังคุยเสียงดังอันนี้ต้องระวังนะโยมนะ แล้วก็ต้องเป็นคนตาบอด500ชาติ คำว่าตาบอด500ชาติก็หมายความเขาทำความดีกันทำบุญทำความดีเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็น <coughs> แล้วก็ หลังจากนั้นเมื่อทราบว่าตัวเองต้องเป็นแบบนี้ ก็มีการตกใจกลัวจึงบอกท่านอากาศจารีว่าอากาศจารีช่วยเราด้วย อากาศจารีก็ถามว่าอะไรเราบอกกันที่ก่อนเพื่อนเอ้ย ท่านก็บอกว่าถ้าฉันตายจากท่านจุติจากความเป็นเทวดาต้องไปเกิดในเวจีมหานรกเล่าเรื่อยมาตามดับตามที่กล่าวมาแล้ว <coughs> หลังจากนั้นท่านอากาศจารีก็ถามว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ทำอะไรไว้ ท่านพระสุปฏิทิตาเทพบุตรก็บอกว่าสมัยเป็นมนุษย์ฉันไม่เคยสร้างความดี ขึ้นชื่อว่าทานการให้ก็ดีศีลในการรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ตามคำว่าเมตตาปราณีไม่เคยมี ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตลอดเวลาค้าขายมีความร่ำรวย และต่อมาเมื่อเวลาใกล้จะตายป่วยหนัก ทุกเวทนาครอบงำมาก เวลานั้นเห็นภรรยานั่งใกล้ๆเธอก็ช่วยทุกบรรเทาทุกขเวทนาไม่ได้ เห็นบุตรธิดานั่งใกล้ๆเธอก็ช่วยบรรเทาทุกขเวทนาไม่ได้ทรัพย์สินทั้งหลายที่เป็นคนรวยก็ไม่สามารถจะช่วยทุกขเวทนาให้คลายได้ จึงนึกในใจว่าสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก <coughs> เขาลือกันว่าพระพุทธเจ้าใจดีเมตตาไม่ว่าใคร ยังนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าขอให้มาช่วยหายโรค ความจริงเขาไม่ได้นึกในความนับถือมารูปเดียวกับมัตตกุณลีมัตตกุณลีเขาไม่ทำบาป เป็นนั้นว่าขณะที่นึกถึงขอให้พระเจ้ามาช่วยในเองเธอก็ตายเพราะบุญกำลังใหญ่แต่มีปริมาณน้อย บุญที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยมีกำลังใหญ่มาก แล้วบุญสูงมากแต่ว่าปริมาณของบุญนิดเดียว หมายถึงว่าทองคำมีค่าสูงแต่เรามีก้อนเล็ก มันก็ใช้ไม่ได้นานถ้าขายก็ไปเดี๋ยวก็หมดใช้สตังค์ที่ก็หมดชั้นใด นี่กำลังใหญ่ของบุญที่เป็นพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าของมัตตกุณรีของสุปฏิทิตาเทพบุตร มีกำลังใหญ่จริงจากตายจากความเป็นคนก็มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ เป็นเทวดามีนามสุปฏิทิตาเทพบุตรมีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวารนี่บุญใหญ่กำลังใหญ่แต่ว่าปริมาณน้อยครองความเป็นสุขในความเป็นเทวดาไม่นานก็หมดบุญ ข้าจึงบอกกับอากาศจารีเทพบุตรบอกว่าถ้าท่านไม่ช่วยผมผมต้องลงอเวจีมหานรกแน่ ที่นานแสนนานหลายหลายเลี้ยวหลายสิบกลับหรือหลายร้อยกลับก็จะกลับมาเป็นคนได้ ก็จะมาเป็นคนปกติกับเขาก็เสวยทุกขเวทนามาก ถ้าอากาศจารีก็บอกว่าสุปฏิทิตะ เพื่อนรักเธอก็เป็นเทวดา ฉันก็เป็นเทวดาเราก็เป็นเทวดาเหมือนกัน โอกาสที่จะช่วยกันมันเป็นไปไม่ได้ฉันไม่มีวาสนาบารมีไม่มีกำลังพอที่จะช่วยเธอ แต่บุคคลที่จะช่วยได้เห็นจะมีอยู่องค์คนเดียวคือพระอินทร์ที่เป็นนายของเรา ทั้งสองคนก็พากันไปเฝ้าพระอินทร์ขอให้ช่วย พระอินทร์ก็บอกว่าฉันเป็นนายเธอก็จริงแหละแต่ว่าฉันก็แค่เทวดาเหมือนกันฉันก็ช่วยไม่ได้ ก็มีอยู่ท่านเดียวองค์นี้ถ้าช่วยได้ก็ได้ถ้าองค์นี้ช่วยไม่ได้ก็ไม่มีใครช่วยได้ นั่นคือพระพุทธเจ้าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ที่บรรดุกพลศิลาอาสน์ กำลังเทศโปรดพุทธมารดาเป็นการสนองคุณ จากนั้นพระอินทร์ได้พาเทวดาสององค์ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระอินทร์ก็กราบทูลให้ทรงทราบว่าเทวดาองค์นี้คือสุปฏิทิตาเทพบุตรมีโทษแบบนี้มีกรรมแบบนี้ก็ว่าเลยไปไม่ขอย้อนหลังแล้วนะ พระพุทธเจ้าทรงฟังแล้วก็ทรงพิจารณา ว่าเราจะช่วยเทวดาองค์นี้ได้ไหม ก็ทรงทราบว่าถ้าเทศอภิธรรม จะไม่ตรงกับอุปนิสัยของสุปฏิทิตาเทพบุตร เมื่อเทศไปเทศไปไม่ช้าไม่นานเท่าไรสุปฏิทิตาเทพบุตรก็จะหมดอายุ จุติจากเทวดาลงอเวจีทันที พระองค์สมเด็จพระชินสีห์พิจารณาใหม่ว่าจะเทศอะไรอภิธรรมไม่ถูกใจเทศอะไรดี พระชินสีห์ก็ทรงทราบว่าถ้าเราเทศอุณหิตวิชัยสูตร จะเป็นที่ถูกใจของเทวดาองค์นี้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้หยุดอภิธรรมชั่วคราวประเดี๋ยวเดียว ได้เทศอุณหิตวิชัยสูตรพอเทศจบก็ปรากฏสุปฏิทิตาเทพบุตรก็ดี แม้แต่กุณลีก็ อาการพจารีและเทวดาทั้งหลายหลายองค์ก็ตาม เมื่อฟังจบแล้วต่างคนต่างก็บรรลุมรรคผลมีพระโสดาบันเป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุปฏิทิตาเทพบุตรเป็นพระโสดาบันทันที เมื่อเป็นพระโสดาบันก็เป็นเวลาพอดีที่ต้องจุติ เธอก็ตายจากความเป็นเทวดาแล้วเกิดเป็นเทวดาทันทีชั่วพริบตาเดียว ตายปุ๊บเกิดปั๊บที่นั่นเองเป็นพระโสดาบัน ก็เป็นนั้นว่ากฎของกรรมทั้งหลายที่ทำลายศีลก็ดีทำลายธรรมก็ดี ที่จะมีโอกาสให้สุปฏิทิตาธิบุตรลงอบายภูมิต่อไปไม่มี ก็เหลือทางเดียว ทางที่เขาจะต้องเดินทางต่อไปเข้าถึงนิพพานนี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท เรื่องนี้ที่นำมาพูดเรื่องนี้ก็ดี แต่เรื่องของมัตตกุณลีเทพบุตรก็ตามมีอาการคล้ายคลึงกัน แต่เรื่องนี้มีการร้ายแรงมาก เพราะสุปฏิทิตาธิบุตรไม่เคารพพระพุทธศาสนาด้วยและไม่เคารพทุกๆศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาทุกศาสนาก็ต่างศาสนามีความดีเขายังทำความดีกัน ถึงแม้บางศาสนาที่มีความดีไม่ถึงนิพพานเขาก็สามารถไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ยังมีความดี แต่ว่าสุปฏิทิตาเทพบุตรไม่ยอมสร้างความดีทุกอย่าง ทำบาปวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปาณาติบาตก็ชอบอทินนาทานก็ชอบกาเมสุมิจฉาจารก็ชอบมุสาวาทก็ชอบ การดื่มสุราเมรัยก็ชอบชอบหมด ครบถ้วนบริบูรณ์ ขาดความเมตตาปราณี แต่ว่าก่อนจะตายเขานึกถึงพระพุทธเจ้าหน่อยเดียวก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกได้ ทีนี้การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าสุปฏิทิตาธิบุตรภาวนาว่าพุทโธหรือเปล่าก็ต้องขอตอบว่าเปล่า เขาไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธ แต่เขาคิดแต่เพียงว่าเวลานี้เขาลือกันว่าพระพุทธเจ้าใจดี เมตตาปราณีไม่เลือกบุคคลไม่เลือกคณะ ใครมีทุกข์พระพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ให้มีความสุขเวลานี้เรามีทุกข์มากคือมีทุกขเวทนาทางกายผู้ป่วยไข้ไม่สบาย อาการเครียดจัดขอให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาช่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บ นี่เขานึกแค่เพียงช่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเวลานั้นพอดีเขาเอิญตาย ตายเพราะอาศัยที่กำลังนึกถึงพระพุทธเจ้าเราเรียกกันว่าพุทธานุสติตามภาษาวาลีนึกถึงพระเจ้าเป็นอารมณ์ แต่เวลาน้อยเหลือเกินเวลาของเขานี่นึกถึงพระเจ้าน้อย แต่ว่าถึงจะมีเวลาน้อยกำลังที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็เป็นบุญใหญ่ เพราะอาศัยที่เป็นบุญใหญ่เขาไม่เคยสร้างวิหารทานเขาก็มีวิมานได้ เขาไม่เคยให้ทานเขาก็มีวิมานได้อีกเขามีเครื่องทิพย์มีเครื่องประดับเป็นทิพย์ได้มีร่างกายเป็นทิพย์ได้ เพราะอะไรเพราะอำนาจพระพุทธบารมี <coughs> นี่ถ้าบรรดาพวกเราเหล่าพุทธบริษัท เวลานี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายส่วนใหญ่ หวังจะไปนิพพาน เราก็ต้องกันกันไว้ก่อน ว่าเราจะไปนิพพานชาตินี้ได้หรือไม่ได้เนี่ยมันไม่แน่ ถึงแม้ว่าจะไปได้แน่ก็ต้องกันไว้ก่อนเหมือนกันหนึ่งทานต้องมี ทานการให้เป็นปัจจัยมีทรัพย์สินในชาติข้างหน้าจะร่ำรวย ถ้าเราจะไปนิพพานเราจะไม่มีโอกาสรวยก็ช่างมันหวังว่าบังเอิญถ้าไปไม่ได้เราต้องรวยไว้ก่อน รายการที่สองศีล ศีลนี่เป็นปัจจัยเกิดมีร่างกายมีความอุดมสมบูรณ์ คนที่รักษาศีลบริสุทธิ์จะมีร่างกายสมบูรณ์แบบทุกอย่างครบอาการ32ถ้ามีจิตเมตตามากจะมีความสวยมาก แต่ก็จะไม่ค่อยมีไข้ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมีอายุยืนนานนี่เรื่องของศีล <coughs> เรื่องของภาวนาก็เป็นเหตุให้เกิดถ้าเกิดเป็นคนยังไปนิพพานไม่ได้ก็เป็นคนมีปัญญา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทำแล้วก็ตั้งใจไว้ด้วยว่าการตายคราวนี้ <coughs> เราขอตายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายขึ้นที่มีการร่างกายแบบนี้จะไม่มีต่อไปอีก เมื่อตายครั้งสุดท้ายก็ไม่เกิดมาเพื่อตายใหม่ อันนี้อย่าลืมนะตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณสูงมากนะ ใช้ศัพท์ง่ายๆแต่เป็นกำลังวิปัสสนาญาณตัวสุดท้ายคือตัดอวิชชา ไม่ใช่ว่าต้องมานั่งไล่เบี้ยตามหนังสือเรื่อยเปื่อยไปนะเอาง่ายๆตัดสินใจให้มันแน่นอน ว่าการตายของร่างกายครั้งนี้ถือว่าเป็นการตายครั้งสุดท้าย <coughs> เพราะร่างกายที่ปรากฏมีอยู่มีแต่ความทุกขเวทนาทุกวัน ทุกเวทนามีอะไรบ้างก็นั่งนึกตามความเป็นจริงหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วมันหิว ความหิวก็เป็นทุกข์ ทุกตัวแรกเมื่อตื่นใหม่ๆว่าการปวดอุจจาระปัสสาวะมันก็เป็นทุกข์เป็นประจำวันไอ้นี่มันทุกข์ ข้าประการที่สองการป่วยไข้ไม่สบาย ก็เป็นอาการของความทุกข์ ประการที่สามความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวัง เราตั้งใจอยากได้อะไรไม่ได้อย่างนั้นสมความตั้งใจมันก็เป็นทุกข์ และประการต่อไปการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันก็เป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งหมดนี้อาศัยไข่ ใครเป็นเหตุให้เราทุกข์ก็ท่านผู้นั้นคือร่างกาย ทุกข์นั้นไม่เกิดจากการมีร่างกายอย่างเดียว ในเมื่อร่างกายอย่างนี้มันเป็นทุกข์อย่างนี้เราก็ไม่ต้องการมาอีก เราต้องการจุดหมายปลายทางนั่นคือนิพพาน ถ้าญาติโยมพุทธบริษัทคิดอย่างนี้ทุกวันไม่จะเป็นเวลาเล็กน้อยก็ไม่สำคัญ ตื่นขึ้นมาจะเป็นเวลาไหนก็ได้คิดอย่างนี้ซะก่อนแล้วก็ภาวนา คำว่าภาวนาจะภาวนาว่ายังไงก็ไม่ว่าให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนจะภาวนายังไงก็ตามถือว่าเป็นพุทธานุสติเหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนี้คิดจนชิน สมมติว่าชาตินี้ถ้าเราจะตายจริงๆเอาแค่จะตายจริงก็มีสองจุด สองสามจุดถ้าเราจะตายถ้าญาติโยมคิดอย่างนี้ทุกๆวันไม่แต่เป็นวันเล็กน้อยก่อนหลับสัก2 นาที ตื่นใหม่ๆสัก3 นาทีนี่ไม่ได้ใบหวยนะ ยืนนั่งฟังเพลินจดเป็นหวยไปนะไอ้หวยระยำออกตามนี้ก็สวยเหมือนกัน อย่าไปจดไปเล่นเขานะ คือก่อนหลับหัวถึงหมอนแล้วนึกสัก2 นาที ตื่นใหม่ๆสัก3 นาทีนี้พอ ทำอย่างนี้ทุกวันต่อไปไม่ช้าไม่นานนัก ถ้าถึงเวลานั้นญาติโยมไม่ได้คิดตามนี้จะมีการไม่สบายใจ ต้องคิดสักหน่อยนึกสักหน่อยตามปกติถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าท่านเป็นฌานในด้านนี้แล้วจิตเป็นฌาน อย่างนี้ขอยืนยันว่าลงนรกกันไม่ได้แน่ ตอนนี้เวลาที่จะตายให้สังเกตตามนี้ ถ้าใครจะตายเราก็บอกด้วยนะ ถ้าหากว่าจะไปนิพพานได้ ทุกคนจะเห็นพระพุทธเจ้าสวยงามมากอยู่ใกล้ท่าน หรือเห็นพระอรหันต์อยู่ใกล้ท่านอันนี้ต้องเห็นทุกคนขอยืนยันว่าเห็นทุกคนนะ ถ้ายังไม่เห็นพระพุทธเจ้ามายังไม่เห็นพระอรหันต์หรือเทวดาหรือพรหมก็ตามเวลานั้นมันยังไม่ตายป่วยหนักไงก็ยังไม่ตาย ถ้าเวลาจะตายจะต้องเห็น ถ้าเห็นพระอรหันต์หรือพระเจ้าอยู่แนวหน้าด้านหน้าข้างหลังเป็นเทวดากับพรหมอย่างนี้ปันไปนิพพานกันแน่ ถ้าบังเอิญมีเทวดาหรือพรหมอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ยังไม่ไปนิพพาน อย่างนี้ตายแล้วต้องเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมหรือเป็นนางฟ้า แต่ก็ไม่ใช่ของแปลก ถ้าเป็นเทวดาก็ตามเป็นนางฟ้าก็ตามเป็นพรหมก็ตามอีกไม่นานนักพระศรีอานจะตรัส เราก็ฟังเทศจากพระศรีอานเป็นแค่จบเดียวอย่างต่ำก็เป็นพระโสดาบัน แต่ความจริงถ้าบำเพ็ญบารมีอย่างนี้เขาไม่เป็นพระโสดาบันหรอกนะ ถ้าสมมติเรายังไม่ได้นะ ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าแล้วเทศฟังเทศจากพระศรีอานนะถ้าเป็นพระโสดาบันก็สวยเต็มที อย่างนี้อย่างเลวต้องเป็นอนาคามีเป็นอย่างน้อยเพราะบารมีถึงแล้ว หลังจากนั้นก็ต่อบุญบารมีของเราเรื่อยขึ้นไปก็ไปถึงนิพพานเป็นว่าร่างกายประเภทนี้ที่เราไม่ต้องการไม่ต้องพบมันอีก อย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นว่าหมดเวลาพอดีนะ ต่อไปขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ถ้าญาติโยมท่านใดที่เคยปฏิบัติมาแล้วจากที่อื่น เคยใช้คำภาวนาแบบไหนคล่องตัวไม่ต้องเปลี่ยนใช้คำภาวนาแบบนั้นตอนนี้ไปขอทุกท่านเริ่มปฏิ